สวัสดีครับ กระบะ Smart Cab นะครับ เรียกว่าจะเป็นคันสุดท้ายของที่มีมีหลังคานะ ตัวนี้นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้ามาซื้อสดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Smart Cab ของปี สิบเจ็ด นะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เหลือคันสุดท้ายคันเดียวนะครับ ราคาถูกด้วยที่ตอนนี้ถูกถูกถูกสุดแล้วนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ เรียกว่าราคาถูกราคาดีเลยนะครับ ใครสนใจ add ไลน์มาเลยนะครับ ถ้าซื้อสดถามว่าเท่าไหร่นะครับ บางคนอยากอยากรู้ว่าเอ้ยซื้อสดเท่าไหร่นะครับ ซื้อสดเหรอครับประมาณ สี่แสน นะครับ ซื้อสดประมาณ สี่แสน นะครับจัดไฟแนนซ์นะครับได้ไหมได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็อยู่ประมาณ อ่าราคา สามจุดเก้า ผ่อนประมาณอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ บอกก่อนเลยเนาะอ่าแล้วรถก็ตัวนี้นะครับ แวตถ้าซื้อสดเนี่ยแวต สามจุดห้า นะครับ ค่าโอน ห้าพัน นะครับ ก็ ถ้าใครโอเคกับราคาก็ add ไลน์มาติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ add ไลน์มาทักมาได้เบอร์นี้เลยที่เบอร์นี้นะครับย้ำว่าเบอร์นี้เลยนะครับ add มาทักมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีกระบะที่เข้ามาใหม่เนาะก็เป็นตัวนี้นะครับที่เป็นเคลลี่บอยหลังคานะครับ ปี สิบเจ็ด สามเจ็ดเก้า และมีคันหนึ่งเพิ่งเข้ามานะครับไม่มีหลังคานะ ปี สิบเก้า ไมล์ แปดหมื่น โลนะครับตัว E พัท E พัทจะมีกล้องหลังพร้อมจอให้นะครับคันนี้ คันนี้อยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ก็ สี่แสนเจ็ดหมื่น นั่นแหละอ่ะ นี่ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับเพิ่งเข้ามานะ ตัว E พัทจะได้เป็นจอพร้อมกล้องถอยและไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับนี่คือสภาพเพิ่งเข้าไมล์ แปดหมื่น นะครับ ไมล์ แปดหมื่น นะอ่ะให้ดูก่อนนะครับไปดูต่อคันนู้นนะครับถ้าชอบคันนี้ก็จัดได้เลยนะครับไมล์ แปดหมื่น ปี สิบเก้า ตัว E พัท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ มาดูกันต่อนะครับตัวนี้เป็นตัว Revo สองจุดสี่ ตัว E ปี สิบเจ็ด คันสุดท้ายนะครับย้ำเลยว่าราคาดีไม่ถึง สี่แสน รีบทักให้ไวรีบโทรให้ไวเบอร์เป้เบอร์นี้เป็นเบอร์เดียวที่เป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์นะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่ากระบะคันนี้ผมบอกเลยเริ่มต้นที่ดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดเก้า เริ่มต้นนะครับ สี่ปี สามจุดเจ็ดเก้า และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ผมบอกเลยว่า รายได้สัก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด ออกได้นะครับ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด ออกได้นะครับ หมื่นห้าพัน ก็ออกได้เหมือนกันนะครับ หมื่นห้าพัน ก็ออกได้นะครับถ้ากู้ร่วมกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจ add ไลน์มาได้เลยนะครับย้ำเลยนะครับว่ารถสวยๆแบบนี้นะครับปีปีสิบเจ็ดแล้วราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เรียกว่าช่วงนี้คนกำลังหากันเยอะเพราะอะไรครับจะปีใหม่แล้วหารถกลับบ้านกันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าเหมาะเหมาะเหมาะควรเลยที่น่าซื้อไปใช้นะครับพอได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วไปยกสูงนะครับ Smart Cab ยกสูงนะครับอ่ะใครชอบนะครับรีบ add ไลน์มาได้เลยนะครับมาดูการต่อนะครับตัวนี้ตัว E นะครับรายละเอียดรอบรถก็คือไฟหน้าจะเป็นแบบ multi-reflector นะครับดวงใหญ่ตัวโตแบบนี้กลางคืนส่องสว่างเห็นได้ชัดไกลๆพร้อมไฟตัดหมอกที่มีไฟตัดหมอกเนี่ยปรับทัศนวิสัยกลางคืนให้ครบๆนะครับกระจังหน้าจะเป็นสามชั้นโครเมียมนะครับสามชั้นโครเมียมนะครับสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้ฝากระโปรงเดิมโครงสร้างเดิมนะครับกระจกมองข้างต่างๆเนี่ยเรียกว่าได้เดิมๆเลยเป็นตัวกระจกแบบปรับไฟฟ้าแล้วนะครับแบบปรับไฟฟ้าแล้วแม็กเดิมโรงงานขอบสิบเจ็ดยางนะครับก็ B ของ บี เอฟ Goodrich นะครับยางสภาพดีระบบเบรกล้อหน้าเป็น เอ บี เอส นะครับ ฟิล์มรอบคันติดมาให้ครบๆสภาพที่สวยนะครับของเดิมโตโยต้าทั้งหมดเลยนะครับนี่เดิมๆนะครับทั้งหมดเลยนะถ้าใครชอบก็จัดได้เลยนะครับจัดได้เลยนะครับแบบนี้ย้ำนะว่าแบบนี้นะครับราคาดีน่าซื้อน่าใช้นะครับ เชื้อเพลิงเต็มดีเซลเท่านั้นอยู่ทางด้านซ้ายนะครับนี่ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับแคลิบอยหลังคามีครบๆนะครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับกันชนท้ายก็ติดตั้งมาให้ครบแล้วนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าด้านท้ายเดิมนะครับท้ายเดิมสภาพเดิมไม่มีชนนะครับ คราวนี้อย่าเปิดที่ด้านในหน่อยแม็กเลเนอร์และสภาพใหม่ใสกริบเลยนะครับแม็กเลเนอร์สภาพใหม่ใสกริบนะครับ สภาพใหม่ใสกริบเลยนะครับตัวบอดี้โครงสร้างสภาพเดิมเม็ดโอเม็ดอาร์สปอตเดิมๆนะครับสปอตเดิม ซี แอล ซี อาร์ อยู่ครบๆนะครับ ซี แอล ซี อาร์ อยู่ครบๆนะครับ สเก็ตเป็นอาร์คสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมเลยนะครับสภาพสวยพร้อมใช้นะครับใครสนใจ add ไลน์มาติดต่อมาได้นะครับช่วงล่างเดิมสภาพเดิมนะครับตัวนี้นะครับยางอะไหล่ถอดอยู่นะครับเดี๋ยวร้านสปาใส่ยางอะไหล่ให้นะครับย้ำนะไม่ใช่มาท้วงผมว่าเอ้ยยางอะไหล่ไม่มีไม่ต้องเมนนะพี่ผมบอกเลยผมแค่ถอดล้างนะครับรถไม่ได้ขายตามสภาพนะเราขายปรับสภาพนะครับผมบอกก่อนนะ เราปรับสภาพให้สวยพร้อมใช้นะครับเหมือนรถใหม่ลูกค้าถ้าไม่ดูบอกเลยดูไม่ออกนะครับเพราะผมขายรถเกรด A นะครับทุกคันเกรด A ทุกคันนะครับเดิมๆไม่มีชนหนักหรือต่อต่อตัวรถใดทั้งสิ้นนะครับ แล้วดูนะครับเฟรมชัดซีชัดๆคมๆแบบนี้นะครับนี่ ชัดๆคมๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่เลขนะนี่ขี้ฝุ่นนะครับขี้ฝุ่นนะ เดี๋ยวลูกค้าอุ้ยสนิมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนี่นะครับเลขเฟรมต้องชัดต้องคมแบบนี้นะครับตัวถังเดิมบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะครับยางยังใหม่กริบเลยเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับคันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนยางมาให้ใหม่นะครับผมบอกเลยนะครับยางปียี่สิบสามนะครับรถปลายเปลี่ยนยางปลายปีนะนี่ สัปดาห์ที่สี่สิบสอง สี่สิบสองปียี่สิบสามนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยประหยัดไปประมาณสองหมื่นนะครับแค่ยางก็คุ้มแล้วนะครับแต่รถสวยๆแบบนี้เข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะตลอดด้วยนะครับมาอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน โลนะครับ สภาพด้านในนะครับเรียกว่าสภาพสวยใช้ได้เลยนะครับสภาพสวยใช้ได้เลยนะครับเบาะได้เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้า two-tone นะครับเป็นน้ำตาลตัดกับสีดำนะครับ smart cab ก็เปิดได้นะครับ smart cab เปิดได้หัวหัวน็อตเดิมสภาพเดิมไม่สวยไม่ขายแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะครับผมขายรถเดิมเกรดเกรด A เท่านั้นนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับนี่เดิมๆโครงสร้างเดิมนะครับ ตาปั๊มอันนี้บอกว่าคันนี้เดิมไม่มีทำสีนะครับเนี่ยอันนี้คือยังอยู่เลยนะครับแล้วดูนะดูนะครับนี่เห็นไหม เดิมๆชัดๆแบบนี้นะครับเดิมๆชัดๆแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับอันนี้จะเป็นตัวสปอตเมทอาร์คเดิมนะครับตัวถังก็เดิมเช่นกันนะครับตัวถังก็เดิมนะครับนี่ เดิมๆนะครับตัวถังเดิมนะไม่มีน้ำท่วมแน่นอนรับประกันให้เลยนะครับและ Revo เนี่ยมีโหมดขับขี่ให้ถึงสามโหมด Eco Power แล้วก็จะเป็นโหมด Normal ปกตินะครับเกียร์ออโต้นะ กระจกก็ได้เป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ และที่สำคัญนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบๆนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบๆนะครับ อ่า จอมีให้ครบนะครับจอมีให้ครบ อ่าจอมีให้ครบนะครับแอร์นะครับเย็นฉ่ำแบบนี้เลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับเรียกว่าเราเช็คให้หมดทุกจุดนะครับมีช่างเช็คให้ตรวจสอบให้ทุกอย่างนะครับเก็บรายละเอียดให้หมดลูกค้าได้รถสวยไปใช้เดิมๆแบบนี้ย้ำเลยนะครับว่าเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะครับอ่า
ประชาชน
สภาพสวย แอร์แบ็ก on ปกติใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ คราวนี้ไปดูกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับสภาพเป็นยังไงไปดูนะครับ อ่าไมล์แสนสี่เข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะตลอดนะครับ คันนี้ไฟหน้า multi นะครับยังไม่ถ้าไฟเนี่ยเป็นออกส้มๆแดงๆนะครับนี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวสตาร์ทเดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดู อันนี้ขอ test ไฟหน้านะครับดูนะไฟหน้า multi จะเป็นแบบนี้ครับดวงใหญ่มันจะมองไปไกลๆมันจะเห็นชัดเห็นไหมครับนู่นไปนู่นเลยส่องไกลเป็น สามสิบสี่สิบ เมตรเลยนะครับ เรียกว่าเห็นระยะนู่นนะถ้าเปิดไฟสูงก็น่าจะเป็นเกือบร้อยเมตรนะครับ เรียกว่าได้ไฟเดิมๆสภาพเดิมสวยๆแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกมีให้พร้อมๆนะครับ รถใช้งานได้ปกติไม่มีติดค้างใดๆทั้งสิ้นนะครับเรียกว่ารถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับน่าใช้นะครับคันนี้นะ และที่สำคัญมันเป็นเกียร์ออโต้นะครับขอปิดไฟนิดนึงนะครับขอไปดูคันนงคันหน้าเครื่องหน่อยนะครับว่าเดิมไหมโดนชนหรือเปล่ามีแก้มซ้ายขวาเป็นยังไงนะครับรีวิวทุกจุดตรงๆนะครับไม่มีหมกเป็นลูกค้านะครับเรียกว่าผมไม่อยากให้ลูกค้ามาเสียใจบางเจอรถอุ้ยสภาพมันแย่จังอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ผมไม่ต้องการอย่างนั้นผมขายซื้อขายตรงไปตรงมานะครับตรวจให้หมดเช็คละเอียดลูกค้าดูนะครับในคลิปขอบตัวจริงเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันนะครับ ยังไงก็เหมือนกันนะครับบอกเลยรีวิวตรงทุกจุดนะครับเดิมๆนะครับรถเกรด A อยู่แล้วนะครับ อ่ามาดูฝากระโปรงกันนะครับฝากระโปรงเดิมนะฝากระฝากระโปรงเดิมสปอตเป็นอาร์โครงสร้างลูกยงยางตัวซีต่างๆเห็นไหมเดิมหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับตีตัวถังเดิมสภาพคลิปเลยนะครับ เอ บี เอส สี่ล้อเป็นให้ครบคันหน้าเดิมเดิมนะครับนี่เดิมเดิมนะครับ อาร์ แอล อยู่ครบครบนะครับนี่ อาร์ แอล อยู่ครบครบนะครับนี่โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมเลยนะครับ ภาพสวยชมใช้ แผ่นโพนเพจอยู่ครบครบนะครับ ตัวนี้เนาะก็เป็น เอ บี เอส สี่ล้อนะครับ หัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบเช่นกันนะครับ ใครนะครับที่ชอบกระบะ Smart Cab ใช้งานนะครับเข้าสวนเข้าไร่สบายๆสายลุยก็ได้ทางเรียบก็ได้ไปได้หมดนะครับเพราะขับง่ายมากนะครับผู้หญิงผู้ชายจะออกทุกคันเนี่ยผมบอกเลยเกียร์ออโต้นะครับแฟนก็ขับได้นะครับเหมือนขับรถเก๋งครับมันเหมือนกันขับง่ายมากนะครับ <coughs> แล้วใครที่สนใจนะครับกระบะ Smart Cab นะครับตัว E ปีสิบเจ็ดนะครับเหลือคันเดียวคันสุดท้ายแล้วนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับออกรถง่ายๆบัตรประชาชนใบเดียวขอไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดโบโลโทรมาหาเป้ได้เลยนะครับออกได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศครับใครสนใจรีบ add ไลน์มาทักมานะขอพนักงานบริษัทราชการต่างๆนะครับหรือเกษียณอายุแล้วก็ออกได้นะครับแล้วบอกเลยว่าทุกคันนะเป้ คัดเกรดให้แล้วรถเดิมๆไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อตัวรถเล่มไม่ชำรุดสูญหายมีให้ดูนะครับเอกสารซื้อขายถูกต้องนะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สนใจ add ไลน์มาทักมานะครับรายได้คันนี้ขอประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน ขึ้นไปออกได้นะครับคนเดียวสบายๆเลยนะครับและบอกเลยว่าวันนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับรถ สวยๆแบบนี้นะครับใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับออกได้ทุกอาชีพจะขายโครงขายของเปิดมินิมาร์ทขายตลาดนัดขาย เป็นเจ้าของธุรกิจออกได้หมดนะครับออกได้หมดเลยนะครับเรียกว่าคุณได้รถสวยเดิมไปใช้แบบนี้การันตีให้ตรงปกแน่นอนนะครับมีหลังคาประมาณ สองหมื่น แถมให้พร้อมๆนะครับสวยจริงรับประกันให้เลยว่าคุณได้รถสวยเกรด A ไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาทักมาหาเป้เบอร์นี้นะครับผมสวัสดีครับ